ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่น้ำตก
ระวังกล้องร่วงเด้อ
วชิรธาร จังหวัดเชียงใหม่ ตกมาจากข้างบน แล้วก็ไหลลงไปรวมสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ข้างล่าง พ่อไม่ได้ถ่ายรูปนะถ่ายวิดีโอแล้วไป ถ้าถ่ายรูปให้ฮัทถ่าย แม่เป็นนางแบบเดินแบงหน้า
นะ
ไปดินี่กลับดิ
อ่ะ ฮัทไม่ยอมกลับ
อ้าวมีที่จอดรถทางนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไปทางกลับทางเก่า มาทางนี้ก็ได้นะครับเนี่ย
เดินไปมันก็ได้
อ๋อแต่ไปถึงทางเดียวกันไหมอ๋อโอเค นางแบบเดินผ่านป่ากล้วย ให้ดูป่ากล้วยก่อนมีต้นอะไรวะ อ๋อเสียงน้ำ
อ้าวพิรพลถุงมือกล้องร่วง
ฮะ
ถุงกล้องร่วงอยู่นี่
ไหน เออ <laughs> พิรพลถุงกล้องร่วงอยู่นี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ถุงกล้องร่วงเนี่ย
เนี่ยของใคร
ไปเรากำลังเดิน จากน้ำตกวชิรธารกลับไปยังที่จอดรถใช้ระยะทางประมาณ150 เมตร ขามาโคตรเหนื่อยเลย ขากลับสบาย อู้ว มีนางแบบ อยู่ข้างหน้า เสียงน้ำตกไหลซ่าเลยไหม
สวยเนี่ยนะ พอจะดิ
ฮะ ก็ถ่ายไปดิ
ต้องตั้งกล้อง
ก็ตั้งไปดิถ้าจะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวไปเจอที่ลานจอดรถ
ไหน
อ่ะ
มาด่ะพ่อ
เดี๋ยวตามมา เนี่ยน้ำเนี่ยที่มันไหลลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ไปเป็น แม่น้ำปิงวังยมน่านมั้ง <laughs> เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ไป บรรยากาศสองข้างทางเดิน น้ำยังไหลลงมาเรื่อยๆ สวนหลวงสิริภูมิ เดินขึ้นไป130 เมตรเหนื่อยมาก อ๋อถ้าเราเดินไปนู้นมันก็จะมานี่ เหมือนกัน เมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวมันก็จะเดินมาทางนี้ไงเราไม่รู้นึกว่าไปออกทางนู้น ไม่งั้นก็มาลองทิศทางใหม่ก็ไม่เจอไอ้ที่คุมกล้องฮัทอีกอะ
โอเค นี่เหรอเต็นท์เยอะ
โอเค ใช้ระยะทางเดินประมาณ170 เมตร <coughs>
กลับบ้านได้
โอเค